สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับม่อนกับน้องเงินนะคะ สำหรับแนวทางของรัฐบาลไทยนะคะ แนวทางของรัฐบาลไทยรอบของวันที่ 16 เมษาที่ผ่านมานะคะ เลขเด่นที่ม่อนคิดว่าอาจจะต้องมานะคะ ก็มาจริงๆนะคะเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวเรามาดูรอบของวันที่ 2 พฤษภานี้นะคะ ว่าจะมีเลขอะไรบ้าง เพราะว่าวันที่ 1 ก็จะตรงกับวันแรงงานเนาะ ซึ่งก็จะเลื่อนเป็นวันที่ 2 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน สำหรับคนไหนนะคะที่เข้ามา ม่อนก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับม่อนในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ ไทยงวดนี้นะคะ ม่อนให้เด่นเนาะ เด่น 4 กับ 7 เนาะ 7 เปอร์เซ็นต์ที่ 7 จะมา ม่อนให้อยู่ 60% เนาะ ว่า 7 อาจจะต้องมาซ้ำอีกเนาะ อาจจะเป็น 43 41 47 48 73 42 โอเคค่ะ อันนี้คือเป็นแนวทางนะคะเพื่อนๆ อันนี้คือเป็นแนวทางของรัฐบาลไทยนะคะ ถ้าผิดถูกยังไงนะคะ ม่อนก็ต้องขอโทษเพื่อนๆและ FC ทุกๆท่านนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีในวันที่ 2 พฤษภานะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาคุยกันใหม่ในรอบของวันที่ 16 เนาะ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ